มาต่อกันด้วยการแต่งแบบคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าทำเต็มสูบก็นู่นนะครับ2ชั่วโมงนะครับสำหรับงานเลนองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นงานแกนหนานะครับ แกนหนามากเลยนะครับและนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัวทำหัวบัวตูมนะครับ แบบปกติที่เราทำกันนะครับเริ่มต้นนะครับเราก็หา center ก่อนแล้วเราก็ แทงเจ้าตัวในส่วนของช่วงแหลมนะครับที่เป็นจั่วแหลมๆขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นะครับวัดระยะความเป็นกึ่งกลางนะครับเพื่อนๆ ใช้อะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆถนัดวัดความเป็นกึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินสอนะครับ แล้วก็เจ้าตัว เส้นตรงๆมาขีดเหมือนที่เราจะทำงานเจ้าตัวงานปกตินั่นแหละครับ ขั้นตอนนี้แล้วดินสอสามารถวาดได้นะครับ นี่ครับแล้วเราก็เอาหัวบัวนะครับที่เราถนัดนะครับมาก็วาดปกตินั่นแหละครับ นี่วาดปกติอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตะไบนะครับ แล้วก็ หรือเพื่อนๆไปเจียครับเจียอะไรก็ได้นะครับ เข้าเครื่องเจียเนี่ยครับมันจะช่วยผ่อนแรงเราได้นะครับ เจียให้มาถึงตามเส้นดินสอนะครับ ให้เป็นรูปหัวบัวเหมือนที่เราวาดไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนก็ใช้เจ้าตะไบ แต่งซ้ายแต่งขวาก่อนนะครับ แต่งซ้ายแต่งขวาให้เป็นรูปคล้ายๆลูกอม heartbeat แหลมๆขึ้นไปลักษณะนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยใช้เจ้าตัว นะครับเจาะห่วงด้วยนะครับ เจาะห่วงพอเผินๆก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นตัว center นะครับ เวลาเราแต่งหัวบัวเราจะแยกออกนะครับว่าซ้ายขวาฝั่งไหนหนาฝั่งไหนบางกว่ากันนะครับ ครับเริ่มเราก็ใช้ท้องปลิงนะครับ ท้องปลิงประมาณ 5 นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ เอาด้านท้องปลิงนะครับ แทงไปช่วงปลายๆนะครับ ให้ก็เกิดความเว้านะครับ เห็นไหมครับ ใช้ท้องปลิงแทงไปลักษณะนี้นะครับ แล้วหัวบัวเขาก็จะเว้านะครับ แทงซ้ายแทงขวานะครับ มันก็จะเป็นเว้าแหลมๆขึ้นนะครับ ครับ แทงลักษณะขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยว ให้ได้ตามเหมือนที่เราวาดไว้นะครับ แล้วก็เราแทงบีบเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้ปลายก็เกิดความแหลม มันจะเป็นมิตินะครับ นี่ครับ แทงลักษณะนี้เลย ค่อยๆฝึกไปนะครับเพราะว่าเรื่องหัวบัวมันจะเริ่ม เข้าเหลี่ยมเข้าตาเราเองนะครับ แรกๆแทงไปมันจะไม่เข้าเหลี่ยมหรอกครับเพื่อน <coughs> มันเหมือน ที่จะต้องใช้ประสบการณ์นั่นเองนะครับ นะครับเราค่อยๆใช้ตัวท้องปลิง นะครับ ตะไบซ้ายตะไบขวานะครับนะครับเริ่มแหลมจะเป็น เจ้าบัวตูมแล้วครับเริ่มจะออกตูมๆแล้วเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตะไบไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มัน หนานะครับเดี๋ยวเราจะตะไบให้มันเล็กนะครับ ให้มีความหนานะครับ ประมาณ5มิลนะกำลังดีนะครับ ถ้าหนามากกว่านั้นเดี๋ยวมันจะใส่ห่วงยากนะครับอันนี้ถือว่าหนาอยู่นะครับเดี๋ยวจะต้อง นี่แทงแนวสามเหลี่ยมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆตะไบกินเนื้อมาให้เจ้าหัวบัวเขาเล็กลงนะครับ เพื่อนๆใช้ตะไบสามเหลี่ยมนะครับแต่งส่วนนี้ให้มันเป็นสามเหลี่ยมก่อนเห็นไหมครับ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมเอียงเข้ามาหากัน ซ้ายกับขวาอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แล้วหัวบัวเรามันจะเกิดมิตินะครับเห็นไหมครับนี่ก็แทงด้านนี้เห็นไหมครับแทงลึกลงไปนะครับ แทงลึก เอียงลงมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี้ทำให้เห็นกันแบบช้าๆนะครับเห็นไหมครับ เริ่มเอียงเข้ามาแล้ว นี่ครับ นี่ อันดับแรกก็ต้องค่อยๆตะไบไปนะครับ บางท่านก็จะถนัดก็จะเข้าเจ้าตัวหินเจียนะครับ ค่อยๆเจียได้นะครับถ้าบางท่านที่ถนัดแล้วนะครับ นี่ครับเราก็ค่อยๆเซาะนะครับแล้วเราก็เจียตรงนี้ช่วงนี้เจียได้นะครับเพื่อนเจียให้มัน slope นะครับหรือท่านใดยังไม่มีเครื่องเจียก็ใช้ตะไบเนี่ยทำอย่างเงี้ยครับ ใช้ตะไบตะไบตะไบไปทีละนิดนะครับแต่ว่ามันก็จะช้านิดนึงนะครับเพื่อน มันจะช้านะครับแต่ถ้าเราเข้าหินเจียแต่ง มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ สำหรับหัวบัวที่หนาๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ หัวบัว9มิลนะครับ ยังไงเราก็ต้องแต่งให้เหลือที่ประมาณความหนาแค่5มิลพอนะครับ ถ้าเหลือความหนามากกว่านี้มันจะ ตอนใส่ห่วงมันจะเกิดปัญหานะครับ นี่ เพื่อนๆก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตะไบเอาส่วน ด้านเหลี่ยมข้างๆหัวบัวก่อนเห็นไหมครับค่อยๆสไลด์สไลด์สไลด์นี่เป็นการทบทวนนะครับเป็นการทบทวนเผื่อบางท่านที่ยังไม่ชำนาญนะครับ ก็จะทบทวนเรื่องหัวบัวให้ ก่อนนะครับเพื่อน นี่ เห็นไหมครับเราจะแทง slope ลงไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ slope ไปด้านข้างอย่างนี้มันก็จะเกิดมิตินะครับ นี่ครับ ใช้ตะไบมันก็จะ ช้าๆนิดนึงนะครับ มันจะช้าแต่ว่า ความเสี่ยงที่มันจะเสียหายมัน ก็น้อยลงไปด้วยนะครับเพราะว่า บางทีเข้าเครื่องเจียร์ถ้าเกิดว่าพลาดปุ๊บ แหว่งเลยครับ แต่ตะไบเนี่ยมันค่อยๆเซาะค่อยแต่งค่อยขัดนะครับ มันก็โอกาสที่ว่ามันจะทำให้หัวบัวเราเสียนี่ยากมากครับ นี่เพียงแค่มันช้าเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมครับเริ่มเป็นรูปเป็นทรงนะครับด้านหนึ่งเสร็จแล้วนี่เป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับที่เราเซาะไป เราก็ทำใจเย็นของเรานี่แหละครับ แล้วก็พลิกมาทำอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ ค่อยๆเอาตะไบแทง slope นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆดูแล้วจะต้องทำได้กันทุกคนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับเพียงแค่เรา slope ให้มันเป็นคล้ายๆรูปหัวใจรูป heartbeat หรือรูปใบโพธิ์แล้วครับเราไปหาอะไรเป็นแบบอย่างนะครับแล้วเราก็ทำตามแบบอย่างที่เราวาดไว้ก็ได้นะครับ มันคือไปง่ายๆนะครับแต่ว่าความเป็นมิติเนี่ยนะครับช่วงจังหวะอย่างเงี้ยนะครับตามองศาที่ให้เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยครับแล้วมันก็จะ slope รับกันเองนะครับ มันทำไม่ยากหรอกครับเพื่อนต้องค่อยๆค่อยๆฝนช่วงด้านข้างให้มัน slope ลง กันไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ ดูความหนาด้วยนะครับถ้ามันหนามากเราก็ต้องตะไบออกนะครับประมาณให้มันเหลือความหนาแค่5 มิลก็พอครับ นี่ครับ เป็นการแต่งอันดับแรกก็คือแต่งเจ้าหัวบัวนี่ให้มันได้ประมาณสัก 90% ก่อนนะครับเราถึงค่อยขยับไปแต่งอย่างอื่นนะครับแล้วมันจะได้ตำแหน่งได้ศูนย์ที่ดีนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านใดมีเจ้าเครื่องตะไบไฮเทคนะครับที่เป็นสายพานขัดกระดาษทรายนะมันก็จะง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับเจ้าตัวสายพานขัดกระดาษทรายนะครับแต่ว่าเพื่อนๆมือใหม่ควรเริ่มจากศูนย์ก่อนนะครับควรเริ่มจากการแทงมือก่อนนะครับ เราจะได้เก่งชำนาญแล้วพอเราชำนาญแล้ว ถึงเวลานั้นเราใช้อะไรก็ได้นะครับ นี่ครับค่อยๆเซาะค่อยแต่งซ้ายแต่งขวาตรงไหนไม่มนเราก็ จัดเนี่ยปลายก็ใช้ปลายของเจ้าตัวท้องปิงนะครับ เซาะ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 อย่างเงี้ยครับเนี่ยใช้ปลายท้องปิงนะครับ เห็นไหมมันจะได้องศาพอดีเลย นี่ครับแทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายแทงขวาไปลักษณะนี้ ให้มันคงอยู่เป็นรูปหัวใจนะครับรูปหัวใจลักษณะนี้รูปบัวตูมนะครับ ทีนี้อยู่ที่เราแล้วครับว่าจะให้มันเขาเป็นแบบตุมๆอ้วนๆหรือว่าเป็นเรียวๆเหมือนเปลวเทียนนะครับ มันอยู่ที่เราออกแบบแล้วครับทีนี้เห็นไหมฮะ มันก็ได้นะครับระดับหนึ่งนะครับได้ที่ 90% นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำในจุดอื่นก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาแต่ง นะครับแต่งนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับค่อยๆฝึกไปมันก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆอันดับแรกมันก็ต้องนะครับมีแนวทางนะครับอันนี้ผมบอกแนวทางเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามนะครับ นี้ในส่วนของลายกระหนกนะครับแล้วก็ อันนี้มันเป็นในเรื่องของ การออกแบบนะครับมันอยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าจะเอากระหนกบัวกี่กีบกี่กีบนะครับส่วนการ แต่งเราก็แต่งยังไงก็ได้นะครับให้มันดูพริ้วนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็กระหนกอย่าให้เขาพาดมาหาองค์พระนะครับหมายถึงว่า อย่าแต่งแทง กลีบบัวให้เขามาปิดบังองค์พระนะครับเดี๋ยวมันจะบังความงามเอานะครับเพื่อนๆให้แทงนอกเหนือจาก สิ่งที่จะบดบังองค์พระนั่นเองนะครับ นี่ครับแทงอยู่ในรอบนอกอย่างนี้ครับ แต่งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆจุดนี้มันต้องค่อยๆฝึกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละขั้นไปก่อนนะครับคลิปนี้ดูการแต่งหัวบัวไปก่อนนะครับประเดี๋ยวมันจะยาวนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสอนการแทงกระหนกในพระเหรียญธรรมดานะครับแล้วก็อาจจะเป็นกระหนกใน กลีบบัวในงานเลนนะครับมันต้องปล่อยมาทีละล็อตทีละล็อตนะครับเสร็จแล้วนะครับเทคนิคการขัดเจ้าตัว กลีบบัวเนี่ยผมก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์320นะครับพับแล้วก็เอาเซาะเนี่ยให้เพื่อนเห็นไหมครับ เซาะตามซอกกลีบของบัวอย่างเงี้ยครับ มันจะแบบพอดีเลยนะครับเข้าไปเซาะขัดได้พอดีเลยนะครับ มันจะทำให้เจ้าช่วงนี้มันเนี่ยครับเซาะอย่างนี้ มันเนียนดีครับ อันนี้มันแล้วแต่เทคนิคช่างนะครับมันมีหลากหลายนะครับกับการ เซาะร่อง นะครับ เบอร์320นี่เป็นเบอร์นำทางเลยนะครับ ต่อด้วยเบอร์800แล้วก็เบอร์1000นะครับเพื่อนขาดไม่ได้เลยครับ3เบอร์นี้นะครับมันจะรับกันดีมากเลยนะครับทำให้ งานออกมาได้เนียนนะครับไม่มีรอยขนแมวนะครับเพื่อน นะครับ หน้ากระจกก็อันดับแรกก็ ใช้ กระดาษทรายพันกับตะไบขัดก่อนอันนี้เป็นรอบ2แล้วนะครับ ที่ ใช้ขัดด้วยมือนั่นเองนะครับ เหตุที่ต้องใช้พันกับตะไบแล้วก็ขัดก่อนเพราะว่ามันจะเรียบนะครับทำให้ ผิวงานของเราเรียบง่ายนะครับแล้วก็ ไม่เป็นคลื่นนั่นเองนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ จังหวะนี้ใช้มือได้นะครับ เดี๋ยวผมลัดขั้นตอนนะครับขอลัดขั้นตอนมาถึงช่วงแนะนำนะครับอันนี้เป็นปัดเงาช่วงเจ้ากลีบบัวนะครับ ผมใช้สว่านสายแล้วก็ใช้ตัวปัด นะครับใช้ตัวปัด ดัดแปลงนะครับที่ผมเคยทำเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็จะมาปัด แค่เฉพาะนะครับเฉพาะช่วงที่มันเข้ายากๆตามกลีบบัวหรือช่วงซอกหูห่วงนั่นเองนะครับ มันทำงานได้ดีเลยล่ะครับเพื่อนสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวผ้าหมุนๆเนี่ยผมเคยสอนลงไว้ในคลิปทำแกนใส่แล้วนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปย้อนไปดูนะครับทำง่ายๆครับเพื่อน นะครับเอาผ้าปัดดัดแปลงแล้วนะครับมาถูกับไขปลาวาฬสีขาวก่อนนะครับตัวไฮฟินนะครับมันใช้ดีนะครับไฮฟิน แล้วเราก็ปัดชิวๆเลยนะครับเขาจะอ่อนนุ่มเข้าตามซอกได้ดีนะครับแล้วก็ขึ้นเงาดีด้วยนะครับ จะช่วยไปขัดตามซอกเจ้าตัวกลีบบัวนะครับ เขาทำงานได้ดีแล้วครับเพราะว่า ผ้าปัดเขาเล็กใช่ไหมฮะ สามารถเข้าซอกซอยได้ดีเลยครับ นี่ครับทำแบบชิวๆสบายๆไปเลยนะครับเปิดรอบต่ำๆเอาไว้นะครับสำหรับสว่านสายตัวนี้ไม่ต้องเปิดรอบ แรงนะครับ เปิดสักประมาณ เบอร์3นะครับแล้วก็ค่อยๆขัด ไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเขาจะไม่กินเนื้อแต่ว่าจะให้ความเงานะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีก็ใช้ผ้าปัดที่ติดอยู่ในเครื่องได้เลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีแนะนำนะครับสำหรับ วิธีที่มันง่ายๆในการปัดเจ้ากลีบบัวนะครับ แต่ส่วนอื่นนะครับผมก็ใช้ผ้าปัด ธรรมดานั่นแหละครับ ปัดตรงกระจกหน้ากระจกหลังปัดอะไรเงี้ยครับ อันนี้เอามาแนะนำนะครับเห็นว่ามันทำแล้วมันสะดวกแล้วมันใช้ดีนะครับเพื่อน สำหรับเจ้าตัวสว่านสายอเนกประสงค์ตัวนี้มันมีตาม Lazada นะครับ400กว่าบาทเองนะครับที่ผมใช้ตัวนี้นะฮะ400กว่าบาท อันสีแดงๆนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเพื่อนซื้อมาเลยครับ นี่ครับ มันขึ้นเงาดีเลยนะครับมันสะอาดตามซอกตามซอยเนี่ยครับ ครับเพื่อนๆก็ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆอดทนกันก่อนนะครับท่านใดที่เพิ่งเริ่มใหม่บางทีดูไปก็เอาเป็นความรู้ไปก่อนแต่อย่าเพิ่งฝึกดีที่สุดนะครับผมว่าสำหรับงานเรียนนะ สำหรับงานเรียนสำหรับมือใหม่นะครับผมพูดถึงมือใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆเริ่มฝึกการเดินเปิดบล็อกเลี่ยมเหรียญธรรมดาเลี่ยมเหรียญที่มีห่วงเลี่ยมพระสมเด็จไปก่อนวนอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ 30-40 องค์นะครับ อย่าเพิ่งก้าวมางานเรียนนะครับเดี๋ยวจะทำไม่ได้มันจะท้อนะครับท้อแล้วมันจะหมดหวังนะครับ มันจะใจถอดใจเอานะครับ แต่ดูเพลินๆให้เป็นเป้าหมายได้ครับเพื่อนๆ นะครับ เพราะงานเลนนะครับมันต้องอาศัยประสบการณ์จากการเดินน้ำยาแบบธรรมดามาก่อนนั่นเองนะครับ เพราะเผื่อมีความผิดพลาดอะไรมันจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เราต้องพึ่งพาอาศัยประสบการณ์จากงานธรรมดาก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นการเลี่ยมเหรียญการเลี่ยมสมเด็จหรือว่าการเลี่ยมรูปหล่อลอยองค์งานอื่นๆมันจะปฏิปต่อกันเองได้ง่ายนะครับเพราะมันเกิดจากความเข้าใจนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจงานพื้นฐานก่อนงานอื่นมันมาเองโดยเพื่อนๆไม่ต้องเรียนก็ได้นะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้มาดูตอนที่เสร็จเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับนี่ครับดำแซมส้มนะครับงานตัวนี้มันหลายขั้นตอนนะครับเหมือนที่เราได้ทำเบื้องต้นนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะเกิดมิติความสว่างของสีส้มออกมาได้เด่นชัดคือเห็นไหมครับตรงเขี้ยวล็อกองค์พระก็จะเป็นสีส้มสว่างนะครับสวยงามแล้วก็ดู สดใสเห็นไหมครับแสงส่องมาเกิด เป็นเหมือนพลังนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ <coughs> ขอบข้างมองก็ยังเห็นองค์พระใสๆนะครับ นี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ดูไม่อึดอัดนะครับดู โล่งสบายดีนะครับสำหรับการ ทำงานลักษณะที่ว่าเราจะไม่เบียดองค์พระจะไม่ใช้ แกนกดเศียรองค์พระนะครับมันจะทำให้งานออกมาดู smart ดูดีนะครับ เพื่อนๆอย่ากดองค์พระโดยการกดเศียรนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับ หรือ งานเป็นอีกรูปแบบ ถ้าเป็นรูปแบบที่บังคับต้องใช้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ในรูปแบบนี้เราล็อกที่หัวเข่าองค์พระมันก็ ไม่ต้องกดเศียรพระนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือแนวทางที่เพื่อนๆ ตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ ทำนะครับทำในจุดนี้นะครับแต่ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำงานเจ้าตัวธรรมดาให้เกิดความชินนะครับแล้วเราค่อยมาทำงานเลนนั่นเองนะครับเพื่อนๆมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเพียงแต่ เราเก่งในพื้นฐานงานธรรมดาก่อนงานเลนมันก็ ไม่มีอะไรเกินกันมากเท่ากับ ความพยายามของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับงานดำแซมส้มงานแบบนี้ขอบอกนะตอนนี้เลยนะครับว่าองค์นี้เลี่ยมจริงๆแล้ว700นะครับเพื่อน แกนหนา10กว่ามิลนะครับแกนหนา12 มิลอย่างนี้700นะครับบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อน นี่ครับ สวยมันก็แสงส่องมานี่ งดงามเลยทีเดียวครับ <coughs> พระองค์นี้ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับ นี่และขั้นตอนการทำเพื่อนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามัน ยากแล้วก็มีเทคนิคขึ้นมาอีกมากมายนั่นเองนะครับ ลองไปฝึกทำกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองงานเลน โอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ